พี่น้อง บอสบอยศิริชัย ซ้อแอน อรดี เพิ่นก็เตรียมติดตั้งไฟประดับคอนเสิร์ตปิดฤดูกาลหมอลำใจเกินร้อยปีที่9 ปะทะอรดีแบรนด์ พี่น้องจ้า ติดไฟสวยงามบริเวณวัดพี่น้องกันเตรียมงานปิดฤดูกาลหมอลำใจเกินร้อยปะทะอรดีแบรนด์พี่น้อง สุดยอดคัก สวยงามคักพี่น้องจ้า แฟนคลับแฟนเพลงก็คอมเมนต์รัวๆ พี่น้อง สวยงามมากค่ะ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เด้อ บอสบอย ซ้อแอน อลังการงานสร้างมากค่ะ เป็นวงหมอลำที่สุดยอดมากเลย ทำให้ถูกใจคนในคนนอกด้วย เก่งมากค่ะ บอสบอย ซ้อแอน สวยงามจริงๆ สวยงามคักเนาะพี่น้องจ้า อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วกลุ่มปิดพี่น้อง เพิ่นมีอันงานเลี้ยงภายในเมื่อวาน เพิ่นนั่นเฮ็ดให้เบิ่งพร้อม เพิ่นนั่นถ่ายให้เบิ่งพร้อม พี่น้องได้เบิ่ง 152 บาท สุดคุ้ม เข้ากลุ่มเรียบร้อย พร้อมไปหน้าเวทีด้วยจ้า ว้าว สุดยอดมาก สวยงาม ขอให้คนมาล้นสนามเด้อจ้า บอสบอย ซ้อแอน สวยงามมากจริงๆ ขอให้คนมาดูหน้าเวทีและกลุ่มปิดเยอะๆ นะคะ สวยจังเลยค่ะ พี่บอย พี่แอน สุดยอดมากจริงๆ ค่ะ สวยงามคักเนาะพี่น้องจ้า เป็นผู้ใดอยู่ไกลก็ไปเบิ่งเด้อพี่น้อง เป็นตาไปเบิ่งหน้าฮ้าน เป็นตาม่วนแท้พี่น้อง ดีใจพี่น้องจ้า สวยงาม ขอให้คนมาเยอะๆ ทั้งหน้าฮ้านและกลุ่มปิดเด้อจ้า ทั้งหน้าเวทีทั้งกลุ่มปิดเด้อ ว่าซั่น รบกวนสอบถามหน่อยนะคะ พื้นที่เป็นพื้นปูนหรือว่าพื้นดินธรรมดาคะ ว่าซั่นพี่น้อง ไฟแสงสีประดับสวยงามมากค่ะ บ่แม่นพื้นปูนเด้อพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งบ่ น่าจะดูเหมือนพื้นปูนบ่ หรือพื้นดินวะ แต่ว่าดูคือพื้นปูนล่ะพี่น้องจ้า แฟนคลับแฟนเพลงก็แบบว้าว สุดยอดมากจริงๆ ค่ะ ไฟแสงสีเสียง โอ้ย สุดยอดมากค่ะ อยากไปเด้ ใครไปหน้าเวทีได้ไปนะคะ สวยจังเลยค่ะ ใครไม่ได้ไปก็ซื้อกลุ่มปิดดูอยู่บ้านกันค่ะ สนับสนุนใจเกินร้อยกันเยอะๆ เด้อจ้า สนับสนุนใจเกินร้อยกับอรดีแบรนด์เด้อพี่น้องจ้า ขอให้บอสบอย ซ้อแอน เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เด้อจ้า ว้าว สุดยอดมากจริงๆ ค่ะ พี่น้อง แล้วก็มีคลิปนึงว่า ผู้ปิดทองหลังพระหมอลำใจเกินร้อย ฤดูกาล 2567 และ 2568 พี่น้อง ทีมงานจากสู้คนเดียว ต่อไปมีผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงคนหนึ่งสู้ไปกับอ้ายแล้วเด้อ อันเพิ่นว่าสมัยตะกี้มีแต่บอสบอย เดี๋ยวนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งสู้ไปกับบอสบอย มีเมีย มีซ้อแอน พี่น้องจ๋า สู้ต่อไป มีพลังใจ มีฝัน หมอลำ สวยงาม น่ารักที่สุดเลย เป็นตาม่วนเนาะพี่น้องจ๋า จั่งใดก็ไปเบิ่งหมอลำใจเกินร้อย ปิดวงวันที่ 8 เด้อพี่น้อง ไปเป็นกำลังใจบอสบอย ซ้อแอน พร้อมทั้งทีมงานสุผู้สุคน พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย